เข้ามาแล้ว ลองเปิดไลฟ์นะครับ แล้วก็ดูซิว่าภาพเป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นยังไงบ้าง อ่ะ โอเค วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ เช็คนิดหนึ่ง วันนี้เราจะสอนกันเรื่อง ห้า เหตุผลที่เราผอมได้ด้วยโปรตีนสูงนะครับ ซึ่งผมจะพูดเฉพาะส่วนที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้แล้วกันเนาะ เพราะว่าเรื่องโปรตีนเนี่ยก็มีคนพูดในสื่อโซเชียลเยอะแล้ว เดี๋ยวผมพูดส่วนที่เขายังไม่ได้พูดกันนะครับ เดี๋ยวขอเช็คนิดหนึ่ง publish หรือยัง โอเค publish แล้วนะครับ เริ่มได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะสอน ห้า เหตุผลนะครับ ที่เราผอมได้ด้วยโปรตีนสูงนะครับ เนื้อหาวันนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็น สาม ส่วนเพื่อให้ทุกคนเนี่ยจับใจความง่ายๆไปใช้กันนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือผมจะสรุปพวกงานงานวิจัยต่างๆ ที่ผม confirm และดูแลนะครับ ว่าว่าเป็นงานวิจัยจริงๆ ไม่ใช่แบบบางคนแต่งขึ้นนะครับ ส่วนส่วนที่สองผมจะพูดถึงข้อผิดพลาดละกัน เพราะว่าอาหารชนิดเดียวกันนะครับ ถ้าเรามีวิธีการทานที่แตกต่างกันผลลัพธ์จะแตกต่างกันนะครับ ข้อที่สามผมจะสอนเทคนิคส่วนตัวแล้วกันนะครับ ซึ่งใครบางคนอาจจะลองปรับไปใช้ก็ได้นะครับนะครับ ถ้าใครสังเกตดูนะครับ มองด้านข้างทุกคนจะเห็นว่าตัวผมเนี่ยหนาขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงสองปีที่แล้วเยอะมากนะครับ คือตัวเนี่ยหนาหนาขึ้นเยอะมาก ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนเริ่มฟังงานวิจัยก่อนเลย คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าโปรตีนมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็ไปสร้างกล้ามเนื้อเนื้อเยื่อต่างๆเนาะ ดังนั้นเวลาที่เราวัดผลการลดความอ้วนด้วยน้ำหนักเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเลย เพราะว่าเวลาที่เราวัดผลด้วยน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของกล้ามเนื้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเร็วครับ พอน้ำหนักของกล้ามเนื้อมันเพิ่มขึ้นเร็วเนี่ยสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันเลยทำให้หลายคนเข้าใจว่าตัวเองกินโปรตีนแล้วอ้วนขึ้น มันต่างกันนะครับ กินโปรตีนแล้วซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมกระเพาะอาหาร ซ่อมแซมผิวหนัง ทำให้ผมดกดำขึ้น ทำให้ผิวหนังเนี่ยกระชับขึ้น คอลลาเจนบนผิวเพิ่มขึ้น น้ำหนักโดยรวมจะต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้วครับ แต่สิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากได้สัดส่วนที่ลดลง ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดถึงการทานโปรตีน เราจะไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะครับ เราจะวัดเฉพาะสัดส่วนกับเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย สัดส่วนเราใช้อุปกรณ์เช่น สายรัด ก็สามารถวัดได้ก็มีรอบต้นแขน รอบเอว รอบสะโพก รอบต้นขา แค่นั้นก็พอ สี่ ส่วนนะครับ ส่วนใครก็ตามมีเครื่องมืออย่างเช่นไปฟิตเนส ก็อาจจะใช้เครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายที่เราเรียกกันติดปากเลยว่า body composition นะครับ ก็คือเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายนั่นเองแหละอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ส่วนแรกก่อนเลยเราจะพูดถึงงานวิจัยก่อน งานวิจัยหลักๆที่ผมมาเล่ามาเนี่ยเป็นงานวิจัยที่ผมเนี่ยอ่านมาตั้งแต่เมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่ามีงานวิจัยอะไรบ้างที่ทำให้ผมเนี่ย ศึกษาเรื่องโปรตีนมากขึ้นนะครับ งานวิจัยแรกนะครับ คือเขาพบว่าการทานโปรตีนอย่างเพียงพอนะ ใช้คำว่าเพียงพอไม่ได้ไม่ได้มากเกินไปเอาแค่พอดีพอดีเนี่ยเขาพบว่ามันจะเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกายได้ด้วย อัตราการเผาผลาญพลังงานเขาเรียกว่า thermic effect of food นะครับ คืออาหารเนี่ยมันสามารถกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้แตกต่างกัน คำว่าแตกต่างกันผมเลยเปรียบเทียบแบบนี้ โปรตีนกระตุ้น ที อี เอฟ หรือ Thermic Effect of Food เนี่ยได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดูตัวเลขนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นคาร์โบไฮเดรตเช่นข้าวแป้งน้ำตาลจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ลดลงละ สาม เท่าเลย แล้วถ้าเป็นไขมันน่ะ ไขมันจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ดังนั้นหมายความว่าอาหารทุกชนิดบนโลกใบนี้รวมถึงน้ำเปล่า สามารถกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้ เพียงแต่ว่าถ้านับหมวดหมู่อาหารใน ห้า หมู่ อาหารที่กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานได้สูงสุดคือโปรตีน สามสิบเปอร์เซ็นต์ คาร์โบไฮเดรตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไขมันประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ งานวิจัยที่สองที่เราต้องรู้เลยก็คือเวลาที่เรารับรับประทานโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน นับเกี่ยวกับความ เขาเรียกว่าลดความอยากอาหาร เขาพบว่าการทานโปรตีนเนี่ยจะลดความอยากอาหารได้นาน เดี๋ยวผมจะอธิบายเหตุผลแล้วกันนะครับ เหตุผลเนี่ยหลักๆนะครับ ข้อสองเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยกินโปรตีนเข้าไปเนี่ย โปรตีนมันจะไปที่สมองนะครับ แล้วก็ไปลดระดับฮอร์โมนที่ชื่อว่าฮอร์โมนเกริน ก็คือฮอร์โมนที่กระตุ้นความหิว พอฮอร์โมนที่กระตุ้นความหิวลดลง ก็เลยทำให้เราหิวน้อยลงหรืออิ่มนั่นเองนะครับ แล้วมันก็ไปเพิ่มระดับฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่า จี แอล พี วัน ไปเพิ่มระดับฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งชื่อ พี วาย วาย นะครับ ฟังผ่านๆแล้วกัน ซึ่งสองตัวนี้เวลาเราไปเพิ่มระดับฮอร์โมน จี แอล พี วัน กับ พี วาย วาย เนี่ย มันก็เลยทำให้เราเพิ่มระดับความอิ่ม ระดับความพึงพอใจ ระดับความหิวเราก็จะค่อยๆลดลง ดังนั้นการกินโปรตีนจึงลดความอยากอาหารและทำให้อิ่มนานขึ้น งานวิจัยที่สามที่ผมสนใจมากเลยตอนนั้นคือการเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ แล้วเพิ่มระบบการเผาผลาญขณะอยู่เฉยๆ หมายความว่าถ้าผมมีกล้ามเนื้อตรงนี้ที่คนเห็นเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วขณะที่ผมกำลังนั่งทำงานในชีวิตประจำวัน คนที่มีกล้ามเนื้อเยอะแบบนี้ก็จะสามารถเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานได้มากกว่าคนที่มีกล้ามเนื้อน้อยนะครับ ดังนั้นผมก็รู้สึกว่าโอเคผมเคยเป็นคนแบบผอมแกนมากเลย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร แต่น้ำหนักแค่ ห้าสิบสอง กิโลกรัม คือผอมมากนะครับ ทำให้การที่ผมผอมมากแบบนั้นนะตอนเด็กๆไม่มีปัญหานะครับ ตอนเด็กๆอัตราการเผาผลาญพลังงานเราดี ถ้าเราผอมแบบนั้นนะนะครับ มันไม่ส่งผลต่อความอ้วนอยู่แล้ว เพราะตอนเด็กเราเผาผลาญดีใช่ไหม แต่พอเราอายุมากขึ้น ระบบการเผาผลาญเราจะทำงานน้อยลงตามอายุของเราอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราไม่เพิ่มกล้ามเนื้อ ผมจะเป็นคนที่ลงพุงนะครับ เราก็จะเห็นดาราหลายคนที่พอเลิกออกกำลังกายสักพักหนึ่งก็จะแบบอ้วนมากนะครับ ขึ้นมานะครับ ผมก็สร้างกล้ามเนื้อไว้ก่อนนะครับ ในช่วงที่ยัง ยังพอมีเวลาวัยหนุ่มแบบนี้นะครับนะ ดังนั้นการที่เรารักษามวลกล้ามเนื้อไว้ได้ ก็คือการรักษาอัตราการเผาผลาญพลังงานหรือ บี เอ็ม อาร์ นั่นเองนะครับ อ่ะ ข้อที่สี่นะครับ ในงานวิจัยเนี่ยของข้อที่สี่เนี่ยเขาพบว่ามันช่วยในการลดหน้าท้องได้ด้วยนะครับ คำถามคือทำไมทำไมมันถึงช่วยลด ลดหน้าท้องนะครับ ผมอธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ เขาบอกว่าเวลาที่เราเนี่ยกินอาหารเข้าไปนะครับ บางคนบอกกินอิ่มท้องป่องเลย มันจะลดหน้าท้องได้ยังไง ผมเลยบอกว่าท้องป่องเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องความเข้าใจผิดให้ในส่วนที่สองแล้วกันครับ แต่ส่วนแรกเนี่ยดูเรื่องงานวิจัยก่อน เขาบอกว่าคนที่รับประทานโปรตีนเพียงพอนะครับ จะมีความสามารถในการลดไขมันในช่องท้อง กับไขมันหน้าท้องได้ง่ายกว่า ไม่ได้หมายความว่านะครับ คนที่กินโปรตีนไม่ครบจะลดไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ แต่เขาพบว่าคนที่กินโปรตีนได้เพียงพอต่อวันเนี่ย จะลดไขมันในช่องท้องนะครับ ไขมันหน้าท้องได้ง่ายกว่านะครับ ข้อที่ห้านะครับ คือเขาพบว่ามันจะลดความอยากระหว่างวัน แล้วก็ความอยากตอนกลางคืนได้ ผมเจาะเฉพาะข้อห้าเรื่องลดความอยากอาหารนะครับ ตอนกลางคืนแล้วกัน หลายคนอาจจะมีปัญหาแบบนี้ คือตอนเย็นเนี่ยฉันพยายามจะไม่กินนะ keyword คือคำนี้ครับ คนส่วนใหญ่จะใช้วิธีการคือไม่กินอาหารมื้อเย็นเลย แล้วปรากฏว่าตอนกลางคืนหิว ผมเลยบอกว่าจริงๆแล้วอาหารมื้อเย็นน่ะ ถ้าเรากินเฉพาะโปรตีนกับผักมันไม่อ้วนนะครับ ดังนั้นอาหารมื้อเย็นถ้าเรากินโปรตีนกับผักเข้าไป ผักจะทำให้เราอิ่มนาน ผักจะช่วยให้เราอิ่มเร็วนะครับ ส่วนโปรตีนเนี่ยมันมีขนาดเล็กเนาะ เนื่องจากสมมติเรากินเนื้อสัตว์ กินเนื้อหมู กินไข่เนี่ย ปริมาณมันเล็กนะครับ มวลมันไม่พอที่จะขยายกระเพาะอาหาร ใช่ บางคนคิดตามจะจะเข้าใจที่ผมบอกเลยว่า เวลาที่กระเพาะอาหารมันไม่ขยายตัว มันจะความพึงพอใจในการกินมันจะไม่เพียงพอ เราต้องเลยกินโปรตีนก้อนเล็กๆเนี่ยเข้าไปรวมกับผักเข้าไป ดังนั้นการกินโปรตีนกับผักตอนเย็นเนี่ยมันจะทำให้ตอนกลางคืนเนี่ยเราลดความอยากอาหารได้ตอนกลางคืนจากงานวิจัยพบว่าคนที่ทานโปรตีนเพียงพอเนี่ยระบบการเผาผลาญตอนกลางคืนก็จะดีด้วยนะครับ แล้วทำให้อาการแบบต้องมากินขนมมากินนมนะครับก่อนนอนเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ แล้วทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นด้วย เพราะว่าโปรตีนเป็นต้นกำเนิดของการสร้างเมลาโทนินในในสมอง แล้วเมลาโทนินในสมองเนี่ยเมื่อได้รับโปรตีนเพียงพอมันผลิตเพียงพอมันจะหลับได้ง่ายขึ้น ดังนั้นไม่ได้แนะนำให้หลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อเย็นนะครับ กินอาหารมื้อเย็นได้ตามปกติเพียงแต่ว่ามื้อเย็นลองทานเป็นโปรตีนกับผักดูนะครับ Section ที่สองนะครับ ผมจะพูดเรื่องข้อผิดพลาดแล้วกัน ข้อผิดพลาดจริงๆมีเยอะมากเลยในคนที่ทานโปรตีนนะครับ แต่ว่าข้อผิดพลาดที่ผมเห็นบ่อยๆเลยก็คือ บางคนจะบ่นว่าตื่นเช้ามาทานโปรตีนเยอะๆ เช่นทานไข่ ทานหมู ทานปลา หรือทานเป็นเวย์โปรตีนก็ตาม หรือเป็นโปรตีนจากพืชก็ตาม บางคนจะบ่นว่าพอตอนเช้ากินเยอะ แล้วตอนสายๆ ตอนเที่ยงๆง่วงนะครับ จริงๆแล้วปัญหาของการที่เราทานโปรตีนแล้วง่วงเนี่ย ไม่ได้เกิดจากโปรตีนนะครับ ใครอยากรู้ว่าผมพูดจริงไหมลองสังเกตดูนะครับ ตื่นเช้ามาสมมุติอาจจะทานปลาตัวหนึ่งก็ได้เป็นปลานึ่งอะถ้าปลาทำยากนะ อาจจะลองลองทานไข่สี่ฟอง หรืออาจจะซื้อสสเต็กมาทำตอนเช้าดูนะครับ แล้วลองกินอาหารที่มีโปรตีนสูงเข้าไปเพียงอย่างเดียว ไม่มีข้าว ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาล จะรู้เลยว่าไม่ง่วงครับ สาเหตุที่เราทานโปรตีนแล้วง่วง เพราะเราทานโปรตีนพร้อมกับข้าวแป้งหรือน้ำตาลครับ มันจะไปกระตุ้นอินซูลิน คือโปรตีนอย่างเดียวเนี่ย มันจะไปกระตุ้นระบบการเผาผลาญ แต่พอเราทานโปรตีนบวกกับข้าวแป้งน้ำตาลเข้าไปเนี่ย มันจะกระตุ้นอินซูลินได้สูงมากเลย แล้วมีการดึงของคาร์โบไฮเดรตเข้าไปในร่างกายอย่างรวดเร็วผ่านระบบการดูดซึมครับ ทำให้เรามีอาการง่วงดังนั้น คนที่บอกว่าทานโปรตีนตอนเช้าแล้วง่วง ลองสังเกตดู เราทานโปรตีนร่วมกับข้าวแป้งน้ำตาลหรือเปล่า เนี่ยก่อนผมผมมาไลฟ์เนี่ย ผมก็เพิ่งไปจัดการบ่อปลาหน้าบ้านมานู่นนี่นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บอาหารมื้อแรกของผมคือทานโปรตีนกล่องสีเนี่ยทานโปรตีนแบบเนี้ยไปสองซอง โปรตีนสองซองของผมเนี่ยมีโปรตีนทั้งหมด สี่สิบสี่ กรัมนะ สูงมากเลยนะ โปรตีน สี่สิบสี่ กรัมเท่ากับผมกินไข่เนี่ยประมาณ เก้า ฟอง คือโปรตีนเยอะมากนะทุกคน เท่าไข่ เก้า ฟอง เสร็จปุ๊บผมทานปลาไปอีกหนึ่งจานนะครับ ปลาที่ผมทานหนึ่งจานเนี่ยก็จะประมาณสัก สองจุดห้า ขีด สองจุดห้า ขีดนี่คือแบบ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะทุกคน ซึ่งมันก็จานใหญ่เลยอะ่ะ เนี่ยผมทานโปรตีนสูงมากเลย แต่ทุกคนเห็นไหม หน้าตาผมเนี่ยผมทดลองโดยการไม่กินกาแฟเลยนะทุกคน ไม่กินกาแฟไม่ดื่มชาเขียวมัทฉะใดๆนะครับ ปรากฏว่าผมเนี่ยยังนั่งคุยกับทุกคนได้แบบยิ้มแย้มแจ่มใสเลย เพราะการทานโปรตีนอย่างเดียวโดยที่ไม่มีข้าว ไม่มีแป้ง ไม่มีน้ำตาลจะไม่ง่วงครับ ข้อผิดพลาดข้อที่สองที่ผมจดมาก็คือหลายคนจะมักจะส่งคำถามมาถามผมว่าเนี่ยทานโปรตีนแล้วเกิดกรดไหลย้อนอ่ะอันนี้จะเป็นแบบนี้ครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ กระเพาะอาหารเราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตรงเนี้ยตรงนี้นะครับ เป็นหลอดอาหาร คนที่เป็นกรดไหลย้อนคือตรงลิ้นปี่ตรงนี้นะครับ ทุกคน ลิ้นปี่ตรงนี้ของเราอ่ะ พอเราอายุเกิน สามสิบห้า สี่สิบ เข้าไป ลิ้นตรงเนี้ยมันจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ แล้วมันจะมีช่องว่างระหว่างกลาง เพราะมันมีช่องว่างระหว่างกลางนะทุกคน ช่องว่างตรงนี้ ช่องว่างระหว่างกลางมันเลยทำให้น้ำเนี่ยไหลขึ้นมาได้ ดังนั้นคนที่จะทานเวย์โปรตีน แล้วไม่เป็นกรดไหลย้อน เทคนิคของผมคือทำแบบนี้ เนื่องจากเรารู้ว่าสิ่งที่จะต้องทนขึ้นมาผ่าน รอย อ่า เขาเรียกว่าลิ้นรอยต่อระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหารนะ ที่อยู่ตรงนี้นะ มันจะทนขึ้นมาได้ ลองคิดภาพตามนะ มันคือน้ำถูกต้องไหมครับ น้ำแล้วมันทำให้เรามีอาการเหมือนเรอเปรี้ยวแสบกลางอก ดังนั้นเทคนิคของการทานเวย์โปรตีนนะครับ ที่ไม่ทำให้กระตุ้นกรดไหลย้อนคือทานก่อนมื้ออาหาร ทำไมผมถึงแนะนำให้ทานก่อนมื้ออาหาร ทุกคนลองคิดภาพตามนะ พอเราทานของที่เป็นน้ำไปปุ๊บ ของที่เป็นน้ำจะอยู่ข้างล่างเนาะ มันก็จะย่อยไปก่อนนะครับ แล้วพอผมกินปลาใช่ไหมเมื่อเช้าเนี้ย หรือผมกินอาหารเข้าไป มันจะเป็นมวลนะครับ ที่หนักกว่าก็ค่อยๆตามลงไปครับ แล้วพยายามอย่าดื่มน้ำหลังมื้ออาหารเกินหนึ่งแก้วเล็ก คือเกิน สองร้อยมิลลิลิตร อ่ะ มันก็จะไม่มีน้ำเหลืออยู่ข้างบนครับ พอมันมีแต่อาหารปุ๊บ อาหารที่มันจะผ่านรอยต่อระหว่างกระเพาะอาหารกับหลอดอาหาร มันก็จะทำได้น้อยลงครับ ดังนั้นใครที่เป็นกรดไหลย้อนเหมือนผม ผมเป็นกรดไหลย้อนเนื่องจากตอนเรียนเนี่ยทานอาหารไม่ตรงเวลาเลยนะครับ ตลอด หก ปีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเลยทำให้ผมอ่ะเป็นโรคกรดกรดไหลย้อนตั้งแต่ปีแรกที่ผมจบนะครับมาเลย ดังนั้นใครก็ตามทานโปรตีนแล้วกระตุ้นกรดไหลย้อน แก้ง่ายโดยการทานโปรตีนก่อนมื้ออาหาร แล้วค่อยทานอาหารตาม หลังจากทานอาหารเสร็จแล้ว จำกัดปริมาณน้ำให้อยู่ไม่เกิน สองร้อยมิลลิลิตร ครับ จะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ข้อที่สามนะครับ เป็นอาการที่หลายคนมักจะเข้าใจผิดบ่อยๆ คือการกินโปรตีนนะครับ หรือทานโปรตีนแล้วเนี่ยน้ำหนักขึ้นนะครับ ถ้าน้ำหนักขึ้นแต่รอบเอวไม่ขึ้น แสดงว่าสิ่งที่ขึ้นคือกล้ามเนื้อ ถ้าน้ำหนักขึ้นแต่นะครับ ถ้าน้ำหนักขึ้นนะครับ แล้ววัดองค์ประกอบร่างกายแล้วไขมันไม่เพิ่ม แสดงว่าสิ่งที่เพิ่มคือกล้ามเนื้อ ดังนั้นใครก็ตามที่ทานโปรตีนแล้วน้ำหนักขึ้น ให้ไปตรวจสอบซิว่า เอ๊ะ ไขมันของฉัน อ่ะ อย่างเช่น อ่ะ บางคนอยากจะวัดง่ายๆนะครับ เราอาจจะหยิบผิวหนังขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ ผมทำให้ดูนะครับ หยิบขึ้นมาแล้ววัดไว้ก่อน ก่อนที่จะเริ่มลดความอ้วนนะครับ แล้ววัดที่ว่าไขมันเนี่ยหนากี่มิลลิเมตร วัดที่พุงด้วย วัดที่สะโพกด้วย วัดที่ขาด้วย แล้วพอเวลาผ่านไปลองสังเกตนะครับ น้ำหนักผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สิบห้า กิโลกรัมนะทุกคน ตอนที่ผมผอมแล้วเนี่ยผมน้ำหนักประมาณ หกสิบ ตอนนี้ผมน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า หมายความว่า เจ็ดสิบห้า ลบ หกสิบ ก็คือ สิบห้า กิโลกรัม ผมน้ำหนักเพิ่มขึ้น สิบห้า กิโลกรัม แต่ทุกคนเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันคือกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อหน้าอกผมมาใหญ่ขึ้น ทุกคนดูแขนผมก็รู้นะครับ แขนผมนี่คือใหญ่ขึ้นชัดเจน ถ้าใครเคยเจอผมเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วจะรู้ว่าผมไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ การ การที่ผมตัวใหญ่ขึ้นเนี่ย แต่ผมอะ รอบเอวตรงนี้มันไม่ได้เพิ่มขึ้น ดังนั้นก็หมายความว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นของผมเนี่ยพอวัดด้วยเครื่องวัดองค์ประกอบร่างกายหรือวัด skinfold แบบนี้จะรู้เลยว่าไขมันที่ผิวหนังผมไม่ได้เพิ่มนะครับ สิ่งที่เพิ่มคือกล้ามเนื้อ ดังนั้นใครทานโปรตีนแล้วน้ำหนักขึ้นนะครับ ให้ไปลองสังเกตที่ว่าถ้าเราทานโปรตีน แต่เราทานข้าวแป้งน้ำตาลน้อยเนี่ยตามหลักแล้วน้ำหนักที่ขึ้นจะเป็นจากกล้ามเนื้อลองไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมตอบคำถามให้นะครับ มีคนมาถามแล้วนะครับอ่ะข้อที่สี่นะครับคือทานโปรตีนแล้วท้องอืด ใครก็ตามที่ทานโปรตีนแล้วท้องอืดเนี่ยให้สังเกตก่อนนะครับ ปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยสามารถย่อยโปรตีนได้ตลอดชีวิตนะครับ อีกรอบนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยย่อยโปรตีนได้ตลอดชีวิต เพียงแต่ว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ระดับเอนไซม์ในการย่อยโปรตีนจะลดลงนะครับ โดยเฉพาะเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยโปรตีนจากนม ดังนั้นใครก็ตามที่ทานโปรตีนจากนมแล้วรู้สึกมีอาการท้องอืด ให้ลองเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นโปรตีนจากพืชนะครับ เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่ผมยังไม่ได้ผลิตโปรตีนจากพืชของตัวเองนะครับ ผมทานโปรตีนจากจากถั่วเหลืองเนี่ยมันจะย่อยง่ายกว่าโปรตีนจากนมวัวนะครับ ดังนั้นเทคนิคง่ายๆของผมก็คือ ถ้าใครก็ตามที่เคยถามผมใน inbox ว่าเนี่ยทานโปรตีนจากนมนมวัวนะ แล้วมีอาการท้องอืด วิธีการง่ายๆเทคนิคส่วนตัวผมคือเปลี่ยนไปทานโปรตีนจากพืชนะครับ โปรตีนจากพืชมีหลายแบบมากเลย แต่บางคนอาจจะไม่อยากทานถั่วเหลือง ผมก็เลยทำแบบนี้มาให้ ถ้าใครถ้าใครทานอยู่แล้วนะครับ โปรตีนจากพืชของผมจะเขียนว่า plant based โปรตีนนะครับ ข้างหน้าจะมีพืชอยู่หลายชนิดมากๆเลยนะครับ หลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ไม่ใช้โปรตีนจากถั่วเหลืองชนิดเดียวนะครับ ผมพบว่าหลายคนไม่อยากทานโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ ดังนั้นโดยส่วนตัวผมก็เลยผลิตให้แฟนคลับเนี่ย แล้วก็ตัวตัวผมเองนะครับทานนะแฟนผมก็ทานครับ โดยการใช้โปรตีนจากถั่วลันเตา เทคนิคของผมนะ ใช้โปรตีนจากข้าว ใช้โปรตีนจากเมล็ดทานตะวัน ใช้โปรตีนจากฟักทอง ใช้โปรตีนจากแอลมอนด์นะครับ ใช้โปรตีนจากอะโวคาโด ผมใส่โปรตีนในนี้เข้าไปนะครับ จากพืชทั้งหมดประมาณ หก ชนิดเป็นอย่างน้อย เพื่อให้โปรตีนจากพืชของผมเนี่ยมีกรดอะมิโนจำเป็นเทียบเท่ากับการทานโปรตีนจากนม เทียบเท่ากับการทานโปรตีนจากถั่วเหลือง เทียบเท่าจากการทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ดังนั้นใครที่ทานโปรตีนจากนมจากเนื้อสัตว์แล้วท้องอืดก็อาจจะมาขยับมาทานเป็นโปรตีนจากพืชหรือ plant based โปรตีนแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ ที่ถามผมว่าเราจำเป็นต้องทานโปรตีนทุกวันไหมนะครับ จริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับปริมาณนะครับ สมมุติว่าเราต้องการทานโปรตีน หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันเป็นมาตรฐานของคนเราคนปกติเลยนะ ที่ไม่ใช่นักกีฬา นักกีฬาจะทานประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เราจะทานแค่ หนึ่ง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เช่นตัวผมเองนะผมหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ดังนั้น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัม คูณด้วย หนึ่ง ก็เท่ากับโปรตีน เจ็ดสิบห้า กรัม ลองคูณดูนะครับ แล้วก็พิมพ์มาในคอมเมนต์ก็ได้ การที่เรารับประทานโปรตีนให้เพียงพอนะครับ เราคำนวณก่อนว่าสมมุติถ้าวันนี้เราทานอาหาร สาม มื้อ โห เช้าก็ไม่ค่อยได้กิน กินแต่แซนด์วิช บางคนนะ กลางวันทานก๋วยเตี๋ยวก็มีลูกชิ้นอยู่ สาม ลูก บางคนทานข้าวมื้อเย็นนะครับ ก็มีโปรตีนอยู่หน่อยนึง ถ้าใครคิดว่าตัวเองทานไม่พอนะครับ เทคนิคส่วนตัวของผมอีกอันหนึ่งเลยในการทานโปรตีนคือ ผมจะทานให้ครบตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับ ตอนเช้าผมจะทาน อย่างเช่นช่วงนี้ทานเป็นปลาดอลลี่ต้ม ปลาดอลลี่ต้มผมหนึ่งจานเนี่ย ผมเคยคำนวณผมจะได้โปรตีนอยู่ประมาณสัก สามสิบ กรัม แล้วผมก็ทานโปรตีนจากพืช สอง ซอง หนึ่ง ซองจะมีโปรตีนเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสอง กรัม สอง ซองก็คือ ยี่สิบสอง คูณ สอง ก็เท่ากับ สี่สิบสี่ กรัม ผมได้โปรตีนจากพืช สอง ซอง สี่สิบสี่ กรัมนะ แล้วก็บวกกับโปรตีนจากปลาปลาดอลลี่อีก สามสิบ กรัม เป็นประมาณ เจ็ดสิบสี่ กรัม และผมอยากได้โปรตีน เจ็ดสิบห้า กรัม โอเค ผมสบายใจแล้ว ใครอยากเอาเทคนิคผมไปใช้ลองดูนะครับ ก็คือทานโปรตีนให้ครบเลยทุกคนตั้งแต่ตอนเช้าแล้วจบไปเลยครับ เส้นผมผิวหนังเล็บนะครับ ร่างกายกล้ามเนื้อทุกอย่างเราได้รับโปรตีนครบแล้ว ส่วนมื้อกลางวันผมอาจจะทานส้มตำที่ไม่มีโปรตีนเลย มื้อเย็นผมอาจจะไปทาน ข้าวทานสลัดทานอะไรก็ตามนะครับ ที่โปรตีนต่ำมากเลย ผมจะได้ไม่ต้องกังวล ดังนั้นผมเทคนิคส่วนตัวผมคือนับโปรตีนเฉพาะตอนเช้าเพียงอย่างเดียว แล้วให้โปรตีนตอนเช้าเพียงพอต่อการใช้งานในหนึ่งวัน แล้วมื้อกลางวันกับมื้อเย็นผมจะกินอะไรก็ได้ แต่เน้นแบบนี้ครับ คำว่ากินอะไรก็ได้คือทานโปรตีน นะครับ ให้เพียงพอแล้วทานข้าวทานแป้งทานน้ำตาลในจำนวนจำกัดนะครับอ่ะสำหรับใครใครก็ตามนะครับที่ นะครับอยากลองทานนะครับโปรตีนหนึ่งกล่องนะครับจะมีทั้งหมดสิบซองด้วยกันโปรตีนแบบนี้นะครับหนึ่งกล่องโปรตีนจากพืชจะมีทั้งหมดสิบซองด้วยกันในสิบซองนี้นะครับ นะครับแต่ละซองจะมีโปรตีนจากพืชทั้งหมดยี่สิบสองกรัมนะครับก็เทียบเท่ากับไข่ประมาณห้าฟองด้วยกัน โปรตีนหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับราคาปกติหนึ่งกล่องก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแต่เฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้นะครับผมให้ราคาพิเศษนะครับที่ เก้าร้อย บาทแต่ราคา เก้าร้อย บาทเนี่ยถ้าไปดูใน Lazada Shopee ไปดูในเว็บไซต์นะครับถามแอดมินผมจะไม่มีนะครับเทคนิคลับที่จะได้ราคานี้คือถ้าใครต้องการหนึ่งกล่องนะครับผมให้ราคาพิเศษจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเหลือ เก้าร้อย บาทเนี่ยให้พิมพ์พอพานหนึ่งพิมพ์ตัวพอพานกับหนึ่งติดกันเท่านั้นนะครับก็จะได้หนึ่งกล่องใครอยากได้สองกล่องผมให้ราคาพิเศษอีกจากสองกล่อง สองพันสองร้อย ใช่ไหมสองกล่องผมจะให้พิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับก็คือราคาดีไปอีกนะครับพิมพ์พอพานแล้วก็ตามด้วยเลขสองติดกันนะครับในคอมเมนต์ ส่วนใครก็ตามอยากได้สามกล่องเลยสามกล่องเนี่ยปกติก็จะ สามพันสามร้อย ใช่ไหมสามกล่องเนี่ยผมให้ราคาพิเศษที่ ส สองพันสองร้อย บาท ก็พิมพ์พอพานสาม ดังนั้นจะมีพอพานหนึ่งก็คือเท่ากับหนึ่งกล่องนะครับ พอพานสองคือได้สองกล่อง พอพานสามคือได้ราคาพิเศษที่สามกล่องนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ไว้ก่อนนะครับ คำถาม คำถามแล้วนะครับ ตอบคำถามก่อน คำถามของพี่พินนะครับ พี่พินถามว่าผมชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ ผมชื่อจริงชื่อสลิดถอสุวรรณนะครับ ดังนั้นใครก็ตามเห็นชื่อ ชื่อเล่นหมอทีมใช่ไหม ชื่อจริงชื่อสลิดถอสุวรรณ ดังนั้นพี่พินสายพินนะครับ โอนเงินถูกถูกชื่อแล้วนะครับ ชื่อผมเองนะครับ พี่น้อยสาถามว่าโยเกิร์ตทานมื้อไหนดี โดยส่วนตัวโยเกิร์ตเนี่ยเราสามารถทานได้มื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือมื้อเย็นก็ได้ ถ้าเกิดว่าพี่น้อยสาบอกว่าอยากจะทานเพื่อลดความอ้วนลดความหิว ผมแนะนำว่าโยเกิร์ตทานเพื่อลดความอ้วนลดความหิวดี ก็ทานก่อนอาหาร จะช่วยลดความหิวได้ดีนะครับ พี่หมวยมีรีวิวด้วยบอกว่าเคยมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง ติดตามไลฟ์มาสี่ปี วันนี้สุขภาพดีขึ้นมากเลยค่ะ คุณหมอบอกว่าอาหารทุกอย่างมีประโยชน์ แต่ไม่ได้เหมาะกับเราทุกอย่าง ถูกต้องความจำดีมากครับ เยี่ยมนะครับ จึงทำให้ตัวเราไม่เหมาะกับการกินบางอย่าง พี่สังเกตดูว่าพี่ไม่เหมาะกับการกินหมู แต่พอเปลี่ยนมาเป็นกินไก่ย่อยได้ดีขึ้น เยี่ยมนะครับ นะ เยี่ยม ขอบคุณมากเลยสำหรับรีวิวนะครับ ดังนั้นถ้าใครสังเกตดูจะพบว่าอาหารทุกอย่างมีประโยชน์หมดเลยครับ แต่มนุษย์คนเราไม่ได้เหมาะกับอาหารทุกอย่างเหมือนแฟนคลับบางคนนะครับ เขาก็บอกว่าเขากินโปรตีนจากพืชกล่องเขียวแบบนี้ ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไม่ท้องอืดเลย แต่พอกินโปรตีนจากนมแล้วท้องอืดนะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมมีทั้งโปรตีนจากพืชกล่องชมพู อ่ะ กล่องเขียว และโปรตีนจากนมกล่องชมพู แล้วมีโปรตีนกล่องแดงด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะต้องการสารอาหารที่แตกต่างกันนะครับ ขอบคุณแม่ดำนะครับ ที่ช่วยแชร์ให้ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่จันเพนบอกว่าอยากได้โปรแอสตาแบบสามกระปุกบ้างนะครับ โปรแอสตาจะมีแบบสี่กระปุกนะครับ โปรแอสตาจะมีแบบสี่กระปุก สามารถสอบถามน้องแอดมินได้ ปกติหนึ่งกระปุกของแอสตาจะหกร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ สองกระปุกเนี่ยจะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าเป็นสี่กระปุกพี่จันเพนสี่กระปุกจะเหมือนกับซื้อสามกระปุกแล้วแถมหนึ่งกระปุกนะครับ ดังนั้นถ้าพี่จันเพนอยากได้โปรของแอสตาสามกระปุกแถมหนึ่งกระปุกสามารถสอบถามน้องแอดมินได้นะครับ อันนี้เป็นโปรที่อยู่ในเว็บไซต์ของผมเลยใน Lazada Shopee ก็มีนะครับ โอเค รักทุกคนนะครับ ก็วันนี้ตอบสาม section เรียบร้อยแล้ว หนึ่งคืองานวิจัยนะครับ section ที่สองคือความเข้าใจผิดหรือว่าข้อผิดพลาดของคนส่วนใหญ่ในการทานโปรตีน และ section ที่สามคือเทคนิคส่วนตัวนะครับ พร้อมผมให้ราคาพิเศษไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รักทุกคนนะครับ สำหรับใครก็ตามชอบไลฟ์นี้สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็บันทึกเก็บไว้ดูได้ครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีบันทึกเก็บไว้นะครับ Facebook จะลบไลฟ์นี้ภายใน สามสิบ วัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รักทุกคนแล้วเจอกันไลฟ์หน้า สวัสดีครับ
Don't know what, don't know what is real, no lie. Don't know what, don't know what is real, no lie. You go, let you go. You go, let you go, let you go.